อุ้ยน่าจะถูกยี่สิบบาทก็ไม่เอาเอาแค่สิบบาทเอง
งวดงวดงวดแรกมาเปิด้เขาตอนนั้นงวดนั้นมา
โอ เออ นั่นนั่นนั่นสามกับแปดกับตัวเดียวกันละ
เป็น มื้อไหนครับ
เมื่อที่ออกว่า อันแปดสี่สี่แปดนะ
อ๋อ
นี่มองนี่เลยเออ
ก็เป็นรอยเทียน
โอ
งวดนั้น้อ่ะ งวดที่ผ่านมาหลายงวดแล้วแหละ
ครับ หลายงวดแล้ว
อืม
หลายงวดแล้วแหละนานแล้วแหละ
ต้องให้ซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับครับแต้มหนึ่ง
จ้าขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ขึ้นลงแต้ม
ครับ
แล้วก็
หนึ่งอ๋อ
ครับแต้มหนึ่ง
อีกเลขหนึ่งมันมีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกันเลขสามเลขแปดก็ตัวเดียวกันเหมือน
ใช่ ใช่
อืม
กันเลย
อืม
เหมือนกัน
ที่เขาว่ามานะ
ครับ
ถูกแต่
โอ้
บุญเท่าบุญน้อยได้
พี่จวบคนเดียวดิ
ครับ
ได้แต่พี่จวบคนเดียว
คนเดียว ครับแต่คนอื่นก็เห็นอยู่แต่เขาไม่ซื้อ
อ่าให้พี่ตัวคนเดียว อืม
ผมว่านี่แหละรถอาจารย์นะออกด้วยนะรถอาจารย์น่ะครับ
อ๋อ
เก้าสี่ไง
ไม่มีใครซื้อ
ก็มาทักทักหลวงปู่ทุกครั้ง
ผมก็ ทำที่
บ้านของคุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
อ๋อเมตตามก็แล้วเรียก
อ๋อ
ของหลวงปู่แหละ ปู่ปู่สำนัก
สำนักของ หลวงปู่อะไรครับ
ปู่ ปู่ฤาษีจักรวาลร้อยโกด
อ๋อ ปู่ฤาษีจักรวาลร้อยโกดนะครับ วันนี้ก็เดินทางมานะครับ แล้วก็มาขอปู่ขอให้ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานที่เดินทางมาเด้อปู่เด้อก็ขอให้เห็นเลขเบอร์ที่สวยงามที่นำเอาไปลงทุน
จ้า มีโชค โชคลาภบุญอารมี
ขอให้ได้ บุญบารมีลูกมีก็ขอให้มันถูกโชคถูกลาภนำกับ FC หลาย ๆ คนที่เบิ่งช่องอยู่เด้อครับ สาธุสาธุ
จ้าสาธุปู่วันนี้ก็เป็นวันดีวันงามเนาะสาธุลูกหลานได้มาตกแต่ง มาจากที่ขอว่าเพิ่นอยากได้โชคได้ลาภบุญบารมี
ว่าปู่ฤาษีจักรวาลร้อย
อันหลวงปู่ก็เปิดให้เพิ่นเบิ่งเด้อก็ขออนุญาตแล้วก็ขอ ต่อหลวงปู่น่ะ เปิดบุญบารมีเพิ่นว่าสิมาไทยก็จังใดหลวงปู่จักรวาลร้อยโกดก็มาสมโภชให้ลูกให้หลานให้ได้ดิบได้ดีไปข้างหน้าเด้อสาธุอนุญาตเด้อปู่เด้อ
สาธุ
สาธุ สาธุ
เอามาสิถ่ายเอง
นั่นๆสามกับแปดก็ตัวเดียวกันละ
เป็น มื้อไหนครับ
เมื่อที่ออกว่า อันแปดสี่สี่แปดนะ
อ๋อ
นี่มองนี่เลยเออ
ก็เป็นรอยเทียน
เป็นรอยเทียนจากตัวเป็นรอยหยังกับบ่ฮู้คือกันเนาะเพิ่นว่ามันมีนกมาเล่นมาหยังนะแต่มันออกไปแล้วนะเพิ่นมาทายช่วงนั้นนะ
อืม แถวนี้เนี่ย มันออกไปแล้ว อ๋อ มาถ่ายช่วงนั้น
เออที่ว่ามันออกแปดสี่กับเก้าสี่เนาะ
อืม
เออ มันผ่านไปแล้ว
ครับ
เออ
แล้วมื้อนี้มันเป็นจั่งใดสิได้เลขได้หยังบ่นี่
ก็ถ่ายเบิ่งถ่ายให้เบิ่งถ่ายมีมีเลขตัวใดเขาหันเบิ่งแล้วแต่บุญบารมีเนาะ
อืม ครับ แล้ว
หันสิบอกก็บอกให้บ่คือกัน แล้วแต่ดวงโชคบุญวาสนา
อืม
เออ ผู้ใดเห็น อันนั้นอันนี้ก็ไปจับเอาเบิ่งอันนั้นเอานะ
อ๋อ
จ้าบอกให้บ่ได้มาเพิ่นก็ มีเข้ามาพี่เสถียรเขาก็มาทายอยู่นี่แหละ เขาก็มาแล้วก็บอกกันกระแสว่า ผู้ใดเห็นเลขตัวใดก็เอาไปเด้อว่ะ
อืมครับ
อืม จ้า
ก็คือมาเบิ่งเขาเบิ่งหมองไหนกันบ้างครับ
เพิ่นก็ทาย เพิ่นก็ทายทั่วๆนี่แหละ เลขมันก็จะมีนะอันนั้นเป็นองค์ฤาษีนะนะมัน
อืม อันนี้เป็นองค์ฤาษี
เนี่ย จ้าองค์ฤาษีนั่นนะรูปนั่นองค์ฤาษีนะ
อันนี้ องค์ฤาษีร้อยโกดเนี่ยนะ
จ้าบนยอดนะบนยอดเพิ่นนะ
อืม บุญรอด
เป็นองค์ฤาษีนี่ไม้เท้าของเพิ่นนะ
อ๋อ นี่จะจะมีไม้เท้าด้วยนะครับ อันนี้ก็จะดูลักษณะของจอมปลวกที่นี่นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นการที่มาขอโชคขอลาภที่นี่ก็มามาดู
จ้ามาดู
มาดูที่ที่เป็นตะเคียนนะครับ ที่เป็นตะเคียนอันนี้ก็จะเป็นไม้เท้าของปู่นะครับ
อืม
ไม้เท้าที่นำมาไว้นะครับนำมาไว้ตรงนี้นะครับ
ก็เป็นคู่กันแล้วแต่บุญวาสนาใครที่ว่าตาดีก็ได้เนาะ
อืม อืม
วาสนามันไม่เหมือนกัน บางคนก็มองไม่เหมือนกันเนาะเห็นเลขอะไรก็ถ่ายดู มันจะมีหลาย
ครับ
ๆ เลขอยู่ว่า แล้วแต่ดวงโชคบุญวาสนามันไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
อยู่กับดวงเนาะ
จ้ะตรงนี้มันอาจจะมีช่วงนั้นมันว่า นี่แปดอยู่ตรงนี้นะมันออกแปดสี่ไปแล้วแหละ
อ๋อ
แต่ว่าถ่ายก็ไม่ค่อยเห็นนะ
มันออกแปดสี่ไปแล้วแต่ทายไม่เคยเห็น
นี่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  นี่นี่นี่เห็นไหม
ช่วงนี้
จ้ะนั่นนั่นนั่นเขาว่านะ
อืม แต่ส่วนมากที่พี่มาขอหรือว่าพี่มาดูเนี่ย พี่จะมาดูแบบไหนครับพี่
เขามาดูเขามาถ่ายถ่ายแล้วก็ให้เขาดูว่ามีเลขอะไรไหมเขาจะเอาตัวเลขจับกัน แล้วก็ไปจับใส่กันนะ
อืม
มันมีตัวไหนมานะ
อ๋อ ครับ
จ้ะเขาจะส่วนมากเขาจะถ่ายอย่างนี้ บางคนบอกว่าเห็นเป็นเลขสี่เป็นให้เลขห้าเป็นเลขแปดเลขเก้าแล้วแต่นะ
อ๋อแล้วแต่
แล้วก็เอาไปจับ
แล้วแต่คนจะเอาไปจับ
จ้ะ
อืม นะครับ
คนจะเอาไปจับ
ส่วนมากเขาจะดูแบบไหน
เขาจะดูไปเรื่อยๆส่องไปเรื่อยๆแหละ มีเลขอะไรเขาจะบอกว่ามีอันนี้มีเลขอันนั้นอันนี้นะเขาจะส่องแล้วก็จะชี้ให้ดูว่าใช่หรือเปล่าก็มีให้เลขให้มาจ้ะ
อืม
จะส่องดู
ส่วนมากจะส่องตรงแถวๆนี้ใช่ไหม
ส่องไปเรื่อยๆจ้ะส่องไปเรื่อยๆแหละส่องเขาจะดูแบบ ดูส่องห่างๆอย่างนี้มีเลขอะไรเข้ามาไหมแบบไหนเขาจะเห็นนะส่องไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
ถ้าเขาเปิดให้เขาจะจะเห็นเลยครับ
เห็นเลย
อืมเห็นเลย
จะเห็นเลย
วันนั้นวันนั้นมีสี่ห้าสี่ห้าเจ็ดหรือ
ครับครับ ถ้าเขาเปิดให้ครับ
อ๋อถ้าส่องไปอย่างนี้จะแดงขึ้นปรึ๊บเลยประมาณนี้ใช่ไหมครับ
สี่ห้าเก้า ค่ะ
เราจะเห็นเลยครับ
มันจะเห็นเลย
อืม
มันจะเห็นเลขขึ้นมาเลย
จะเป็น
อ่า
เลขเจ็ดไหมครับ นี้ผมเหมือนว่าเป็นเลขเจ็ดนะครับ
อันนี้อันนี้
ไหนครับ
นี่นี่นี่เลขเลขอะไรเลขห้าหรือเปล่าตรงนี้
อืม
ไหนตรงไหนครับ
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมเล็กๆ ก็ส่งมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ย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 เล็กๆเล็กๆเนี่ย
อืม
เนี่ยเนี่ยคล้ายๆห้าหรืออะไรนี่เนี่ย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 ตัวนี้กับตัวนี้เราจะชี้ให้ดูเลย แต่บางคนก็เห็นเหมือนไม่เหมือนกัน ตรงนี้ก็มี ก็จะส่งเข้าไปส่งไปเรื่อยๆ
ยังไม่เห็นนะครับ
ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆดู
เดี๋ยวจะพยายามจะดูแถวนี้ให้
ตรงนี้เป็นที่เห็นเป็นเลขอะไรครับตรงขาวๆเนี่ย
ตีไม่ออกเหมือนกัน เนี่ยมันเลขห้าใช่ไหมหรือเลขเจ็ด
อืม ห้า
เลขห้าอ่ามันก็ไม่เหมือนกัน
อืมเป็นห้าอะไรนะ
เหมือนห้าสามหรือห้าอะไรเนี่ยนี่ก็เหมือนห้าเนาะ
ครับ
นี่ก็เหมือนเลขเจ็ดหรืออะไรเนี่ย
นะครับก็
นี่นี่นี่สองนี่ห้านี่อะไรนี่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 มันเลขสองมาอย่างงี้แล้วนี่เหมือนเลขห้านี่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 เนี่ยตัวนี้สองนี่ตัวนี้ห้า
อืม พี่ก็ดูเป็น
สองห้า
สองห้าหรือเปล่า
พี่ก็ดูเป็นสองห้านะครับ
เออ
แต่ว่าแอดดูจากตรงนี้นะครับ
ห้า
ดูจากตรงนี้รู้สึกว่าเจ็ด
ใช่เลยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยสองอันนี้ห้า
เจ็ดสามหรือเจ็ดสองสามนะครับเจ็ดสองหรือเจ็ดสองสามนะครับเจ็ดสองเจ็ดสองสามนะครับ
นั่นเห็นไหม อืม อืม
อะนะครับก็
มันไม่เหมือนกัน
เห็นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แอดเห็นเดี๋ยวสองลายนะครับ
อ่า
ลายนี้แล้วกันนะครับ
เป็นสองลาย
ขอเลือกเป็นลายนี้แล้วกันนะครับ
อืม
เป็นเลขเจ็ดนะครับ เลขสามนะครับ เลขสองนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเลข
ผม
นี่
สอง
เห็นเป็นสองเป็นห้า
สองนี่ห้า อ่าสองห้า
สองห้าสามหรือเปล่า
เจ็ด
สองห้าสาม
นะครับที่เห็นฝั่งนี้
ครับ
อืม
ผมเห็นสองสองสี่
อันนี้ อันนี้ อันอันนี้เลขสามใช่ไหม
เป็นสามนะครับฝั่งนี้นะครับ
หรือยังไง
สองห้า
ฝั่งนี้จะเป็นสองนะครับฝั่งนี้จะเป็นสองเนี่ยนะครับ
สองห้าเนี่ยเห็นสองห้า
เป็นสอง
สองสี่
นะครับก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้
พี่เห็นอะไรสองสี่วะครับ
สองสี่
ที่แอดเห็นนะครับ แต่ตอนนี้พี่สมุดเขามาดูข้างล่างอยู่นะครับก็จะมาส่องตามเข้าก่อน
เนี่ย ตามมาดูครับ
ต้องมาอย่างนี้มา
ตรงไหนครับ
มาถอยมาอย่างนี้นิดนึงเออ
ถอยมาอีกใช่ไหมฮะเออนี่ใช่ไหมฮะ
อย่างนั้นน่ะนะชัดเลยนั่นชัดเลยอะ
อืม
เห็นไหมเห็นไหมสองห้าหรือแปดห้าหรือตัวเดิมบ่
ตัวเดิมเนาะ
แปดห้าเนาะเนี่ย เนี่ย เหมือนแปดเหมือนห้า
เป็ดเหมือนเป็ดเหมือนห้า
อ่า คล้ายคล้ายเนาะ
อืม
อืมพี่เขาบอกว่ามันเป็ดเหมือนห้าคล้ายๆ
คล้าย
ใครเห็นอะไรเนาะพิมพ์บอกหน่อยเด้อ
อืมนะอันนี้พี่ประจวบว่าเห็นเลขสี่ใช่ไหม
สี่
เออ นี่สี่อันนี้อะไร เนี่ย ก็มันออกไปแล้วแปดสี่อะ นี่ไง
เป็ด
นี่นี่เลขแปดนี่เลขสี่อะ
เป็ดสี่นี่
มันออกไปแล้ววันนั้น
อ๋อ
สี่สี่ออกไปแล้ว
น่ะ เออ
ไอ้ข้างล่างนี่ที่เนี่ยสองสี่
เออส่ง ต้องต้องต้องลงมาข้างล่างนิดนึง ก็ส่งไปเรื่อยๆนึงจะ
เดี๋ยวให้พี่พี่จวบเขียนให้ดูว่าพี่จวบเห็นอะไรแล้วพี่เขาเห็นอะไรกัน
พี่จัวเห็นไหมนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นได้ไหม อืม
อืม
สอง
สองสี่
อืม พี่จวบว่าเห็นสองหกสองสี่
พี่จวบเห็นสองหกสองสี่
สองหกครับ
แต่เลขสองชัดเนาะ
เออสองชัด
ครับเลขสองชัด
สองชัด
สองหก
ผมว่าผมเป็นเป็นสองห้า
สองห้าก็คือสองห้า
สองห้าถ้ามาอีกก็
อืม
ครับครับอ่า
สามไหม
อืม
อ่า
อืม
สองห้าสาม
อ่า
สองห้าสามเนาะ
ครับ
สองหกสองหก
นะ
อ่า เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเขียนออกมาว่าทุกคนเห็นตัวเลขอะไรเหมือนกันไหม
นั่นน่ะนี่สองนี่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 สองห้าชัดเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเลขสองนี่เลขห้านี่
อืม สองหกอืมสองหก
นี่ สองห้าสอง
อ๋อ
เสถียร
ครับ
อะ ดูเข้าไปดู เดี๋ยวผมจะถอยออกมาข้างนอกก่อน
ก็เดี๋ยวให้พี่เขาพี่เขาเขียนให้ก่อน แต่ละคนนะครับ
อืม
ให้เขียน
อืม
ให้เขียนว่าเห็นตัวเลขอะไรกันบ้างนะครับอืมเดี๋ยวให้พี่ก่อนเลย คนแรกครับ
คนแรก
อืม
ให้
เขียนก่อน
เนี่ยเหรอ
พี่คนแรกเขียนให้ก่อนเลยนะครับ
ประวัติ
ว่าพี่เขาเห็นเลขอะไรนะครับ
อืมอันนี้อันนี้เป็น
ตรงนี้ตรงนี้เลยก็ได้ครับนะครับ
ตรงนี้วันนี้เห็นเลขสอง
เห็นเลขสอง
สองห้า
เลขห้า
อืมแค่นั้นแหละถ้าเอาสามตัวมา มีตัวเดิมอีกนะ เนี่ยไม่ไปไหน
อืม พี่สองห้าสี่
อืม
อ่าพี่จวบเห็นอะไร
อันนี้สอง
อืม
พอพี่จวบ อันนี้ของพี่จวบนะครับ พี่จวบบอกว่าเห็น พี่จวบยังเห็นสองหก
หก แล้วก็
เจ็ดเจ็ดสองหกเจ็ดเจ็ดนะครับ
อืม
พี่สมุดคงไม่เห็นใช่ไหม
ว่าผมเห็นเป็นสองห้า
อ่าพี่สมุดเป็นสองห้าสองห้าเหมือนกันนะครับ
เหมือนกันกับตัวตัวบน
ตัวนี้เนาะ
สองห้าเหมือนกันกับตัวบนเนาะอ้าวเดี๋ยวเราจะวงกลมไว้อ่า
อันนี้อันนี้เดี๋ยวเขียนให้เนาะ
อันนี้อยู่ท้ายครับท้ายจะเป็นเจ็ดเจ็ดครับ
อันนี้ อันนี้พี่สมุดเห็นเหมือนสองห้าเนาะ เหมือนกันเนาะ
อืม
อืม เนี่ย
อ่านะครับเดี๋ยววันนี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวแอดจะเขียนให้นะครับ ของแอดนะครับ เห็นชัดเจนมากเจ็ดนะครับ เห็นชัดเจนมากกับเจ็ดครับรองมาจะเห็นสามนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะเห็นสองนะครับ อันนี้ของแอดประวัตินะครับ
อืม อืม
ที่เห็นนะครับ อันนี้พี่จวบนะครับนะครับ
เห็น
อันนี้นะเนาะใครเห็นเป็นอะไรเมื่อกี้นะครับ ที่ดูกันนะครับ
อ่า
เป็นเลขนี้หรือเปล่านะครับ เป็นเลขที่ทุกคนนี่หรือเปล่านะครับ ตามนี้นะครับ วันนี้ก็มาดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกทีนึงนะครับ
อ่าก็ส่องไป
ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมพี่จวบที่พี่จวบเห็น
อ่า ตรงนั้นแหละ
ไม่ของของพี่จวบเห็นน่ะที่ว่า
ครับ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 
อืม
สองห้าใช่ไหม
ครับครับตั้งนานครับ
อืม
อ๋อแล้วแล้วพี่พี่ที่พี่เห็นตรงนี้เหมือนกัน
ทีนี้มาลงข้างล่างเลย
ลงข้างล่าง ของพี่ลงข้างล่างเลยตรงนี้
ซัดเลยอะ นี่นี่ลงอีกนิดหนึ่ง
ไหนตรงไหนตรงนี้
ลงอีกนิดหนึ่งปล่อยลงอีกตรงนี้
ตรงไหน
นี่นี่ไง นี่ไงเลขสองนี่เลขห้านี่นี่
อ๋ออันนี้พี่เห็น
นี่นี่นี่ เนี่ยอืม
พี่เห็นตรงนี้ของพี่พี่เห็นสองห้าตรงนี้
สองห้าก็เลยว่ามีสี่มาก็เลยเอาสี่เข้า
อ๋อ ก็เอาสี่เข้าไปด้วย เป็นสองห้าสี่
สองห้าสี่
แล้วพี่สมุดเห็นตรงไหนพี่สมุด
ตรงข้างล่าง
ข้างล่างสุดเลยเนาะ
พี่สมุดข้างล่างมาอีก
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้
ข้างล่างสุดเลยเนาะ
อ๋ออ่า
มันก็เห็นเหมือนกันเนาะ
ตรงนี้
อือฮึ
สองห้าเห็น
ของพี่สมุดเห็นตรงนี้สองห้า
อืม อือฮึ
อืม
อ๋อเห็นสองห้านะครับ อะนะครับ ก็ใครเห็นอะไรนะครับ ก็มาอ่าคอมเมนต์กันนิดนึงครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่แอดบอกว่าแอดเห็นนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่แอดเห็นแล้วกันนะครับ ปึ๊บจะไหลมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เห็นนะเจ็ดสาม
จะ
อันนั้น
เลยนะ
เห็นอะไร
ก็เห็นมันเห็นเยอะเลยนะ
สองหกครับ
เลขมันออกเยอะเลยอะ
เห็นสอง
สองหกกับเจ็ดเจ็ดครับ
สองหกกับเจ็ดเจ็ด
ครับ
ตอนนี้
อ๋อ
เจ็ดสาม
มันเจ็ดสามเนาะอืม
นะ
อ่า
เห็นเหมือนกันว่านะ
เนาะ ใช่ไหม
ใจเห็นเจ็ดสามนะครับอะเดี๋ยวให้ไปดูอีกที่ที่ว่าที่ที่แอดเห็นนะ
ตรงยอด
ตรงนี้ตรงยอด
ตรงยอดของหลวงปู่เลย
สังเกตดูขึ้นขาวๆนะครับ ที่ผมดูคือคือพวกที่ขึ้นวิ่งเป็นเส้นขาวนะครับ เป็นเส้นนูนออกมา
อันนั้นเป็นปู่ฤาษีนั่นน่ะ
นะครับ เป็นเป็นเส้นนูนออกมานะครับ เส้นนูนออกมาก็คือเจ็ดแล้วก็สามอย่างนี้นะครับ
เป็นนูนออกมานะ
สองนะครับ เป็นนูนออกมานะ
เป็นเป็นนูนออกมาเหมือนแขนเขาอะแขนของปู่ฤาษีเนี่ยนะ
อ่านะครับ นะครับ
อะคลับคล้ายคลับคา
เป็นเหมือนแขน นะครับ แต่ว่าผมมองเป็นตัวเลขนะครับ อาจจะมองเป็นแขนออกมา
อืม
แต่ว่าผมมองเป็นตัวเลขเป็นเจ็ดเป็นสามเป็นสองนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับอะเนี่ยถ้าอยู่ไกลๆหน่อยอาจจะนี่ก็ลองสแคปแล้วไปสคูมซูมกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ได้มาขอบารมีของ
หลวงปู่
หลวงปู่ฤาษีเก้าโกดให้สิบสิบโกด
ร้อยโกด
ร้อยโกดอ๋อร้อยโกด
ปู่ฤาษีร้อยโกรธ
ปู่ฤาษีร้อยโกดนะครับ
ปู่ฤาษีร้อยโกด ร้อยโกด
ก็ที่นี่นะครับ
อืม
เป็นปู่ฤาษีร้อยโกดนะครับ เป็นที่นี่
มาสมโพธิโปรดให้ลูกหลาน
อืมนะครับ
อะไรนะครับ
ปู่ฤาษีร้อยโกดมาสมโพธิโปรดให้ลูกหลาน
อืม
จ้า
อืม
บุญบารมีแล้วแต่ว่าใครจะดีใจจะได้อยู่ที่ดวงบุญบารมีของหลวงปู่
ครับ อืม
ยายเห็นอะไร กี่โมงกี่โมง ฮะ
ยาย
ยายเห็นอะไรนะ
ยายเห็นอะไรยาย
ยายว่ายายเห็น
แล้วแต่ยายยายเขาจะเห็นนะ
นะ ยายเขาจะเห็นนะ
ขาวขาวๆเขียนตัวเลขเลยยายถ้าเห็นเขียนตัวเลขเลย
ยายยายเขียนให้
อันนั้นชี้ให้ดูก่อนนะยายตรงไหนยาย
เออๆนั่งบนขับแล้วนะบนปูเอา
หนังบน
เออเออเออ
คือมองนี่เพื่อนว่า
เอายายเขาไปอีกยาย
แล้วเจ็ดขายเจ็ด
ยายเห็นมองนี่
ฮะ
ขายเจ็ดนาขาย
เจ็ด ยายเห็นมองนี่เจ็ด
สายยายเห็นมองใด
เออนานานาขายศูนย์
นั่นนี่ศูนย์เออนั่นยายเห็นเจ็ดศูนย์เห็นไหม
ยายบอกว่าเห็นเจ็ดศูนย์
อืม
เป็นเจ็ดศูนย์เลยนั่น
หื
เจ็ดศูนย์เลยอันนั่นไห
สาธุ
เจ็ดศูนย์นะ
เจ็ดศูนย์
นี่ยายเห็นตรงนี้เขาว่า
ยายบอกว่าเห็นเจ็ดศูนย์ยายเห็น แม่นบ่ล่ะยายอะ
เอาส่งให้ดูหน่อย
ยายบอกว่าเห็นตรงนี้เจ็ดศูนย์
นะ อืม
ไปไกลๆครับ
อืมอืมอืม
แต่ยายไปสี่บางยาย
ไหนยาย
เดี๋ยว
ยายไปฉี่นะ
อันนี้ก็ขึ้นนี่แล้วก็ลงนี่แค่นี้เอง
อ๋อแค่นี้เอง
ไอ้นี่ก็ไอ้นี
อ๋อ
่
ยายบอกว่าเห็นเจ็ดศูนย์มองนี่นะครับ
อืม
ใครว่าที่คืน
อืมแล้วแต่
สายยาย
ได้ได้นะ
อืม
โอ้ยายเห็นเจ็ดศูนย์สาธุเนาะยายเนาะสาธุเด้อ
ค่ะสาธุ
ยายบอกว่าเห็นเจ็ดศูนย์นะครับ สาธุสาธุอะยายมานะครับเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับแต่มามาปุ๊บก็ได้เห็นเลย
สาธุ จ้ะ
ยายมาเห็นเลย
อืม
เบิ้งแต่ใกล้ดิยาย
เบิ่งไกลๆเบิ่งไกลๆเบิ่ง
โอ้นะครับ ยายนี่ก็เบิ่งไกลๆนะครับ
แล้ว
อืม
ชัดเลยบ่ยาย
อืม ชัดเจนเลย
ชัดเจนเลยเนาะ
อืมชัดเจนเลย
จะให้ยายก็สาธุเลยเจ้าแม่
สา
อืมแม่
เจ้าแม่พื้นดิน
องค์รัศมีเจ้า
องค์รัศมีเจ้าสาธุ
อืม
ตรงนี้เหมือนเลขเจ็ดเหมือนกัน
สาธุ
เจ็ดกับหนึ่งอะตัวเดียวกันใช่ไหมเนี่ยเนี่ย
อืมใช่ใช่ใช่
เนี่ยพี่เอสเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อืม
ขาวๆเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกัน
นี่ไง นี่ไงอย่าชี้ให้ดู เนี่ยเนี่ย
อืม อ๋อ
นั่นน่ะ
อืม
ใช่ไหม
พี่ก็มองเห็นอย่างนั้นนะครับ
หนึ่งเนาะ เหมือนหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกัน เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ครับผม
ใกล้ๆขาวๆอะนะเห็นขาวๆ
อืม ครับ
เอาไปส่องตรงยายเห็นก่อน
อะนะครับ
เจ็ดศูนย์ใช่ไหม
ครับวันนี้ก็ได้เดินทางมาที่
ของคุณยายเนาะเจ็ด
จอมปลวกนะครับ จอมปลวกที่
เจ็ด ศูนย์เออของคุณยาย
อ่า ว่าฤาษีร้อยโกศนะครับที่นี่นะครับ ก็เป็นการมาขอโชคขอลาภกับปู่นะครับ
ของคุณยาย
ก็ได้เป็นสองตัวเลขที่เราได้เห็นกันนะครับ ก็เป็นตัวเลขที่
นี้เขาก็เอาไป
แอดขึ้นให้บนหน้ากระดาษนะครับ แล้วก็มีช็อตไลฟ์สุดก็คือคุณยายมาเห็นที่เจ็ดศูนย์นะครับ เนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลขเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่วันนี้ได้เดินทางมาก็เลยแวะเข้ามาหาคุณพี่เขานะครับเผื่อที่จะได้ตัวเลขมาฝากกับท่านผู้ชมเผื่อที่จะได้ตัวเลขเป็นตัวเลขโชคตัวเลขลาภให้กับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ผมประวัติปันวินกับพี่สมุทรนะครับ
มาที่บ้าน บ้านอะไร
ก็ได้เดินทางมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับ
ปู่ฤาษีจากวัน
ก็ที่เข้ามากดติดตามชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็เข้ามาพูดคุยกันนะครับ
ปู่ฤาษีจักรวาลร้อยโกรธนะครับปู่ฤาษีจักรวาลร้อยโกรธนะครับที่นี่นะครับ
วันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเราจะไปที่ไหนต่อนะครับ
ที่เคย อ่าให้ถูก ก็โด่งดังแล้วนะครับคุณผู้ชมนะครับ
ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สำหรับตัวเลขที่ได้นะครับก็
วันนี้ผมประวัติบุญ ขอเดินทางไปก่อนครับสวัสดีครับ
ผู้ชมก็ลองเอาไปเสี่ยงดูก็แล้วกันหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสาม
อุ้ยน่าจะถูกยี่สิบบาทก็ไม่เอา เอาแค่สิบบาทเอง
งวดงวดงวดแรกมาเปิดเขาตอนนั้นงวดนั้นมาเปิดผมทำไป
เออ
ผมก็โดน
พยมลงทุน
อืม
อ๋อ
ครับงวดนั้นผมโดน
ไง ซื้อผลไม้มาเลยผลไม้แล้วก็แต่ง
ที่ว่าตัวนั้นออกหก อะไรหกหนึ่งผมซื้อหกสอง
อืม
ครับ
อืม
ทะเบียนหกหนึ่งเดี๋ยวผมซื้อหกสอง
อืม
ต้องซื้อขึ้น
อืม
กูก็ไปยกหกหนึ่งเนาะมัน
ครับอุ้ยแต่แม่น
ปู่ยกให้
ออกหกสองนั่น
แต่มาวันนี้ผมโดนอีก
หกหนึ่งไง
ว่า
ครับ
ออกหกสอง
โอ
งวดนั้น้อ่ะ งวดที่ผ่านมาหลายงวดแล้วแหละ
ครับ หลายงวดแล้ว
อืม
หลายงวดแล้วอะนานแล้วแหละ
ต้องให้ซื้อขึ้นแต้มหนึ่ง
ครับครับแต้มหนึ่ง
จ้าขึ้นลงแต้มหนึ่ง
ขึ้นลงแต้ม
ครับ
แล้วก็
หนึ่งเออ
ครับแต้มหนึ่ง
อีกเลขหนึ่งมันมีเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งตัวเดียวกัน
ขึ้นลงลงลง
เลขสามเลขแปดก็ตัวเดียวกันเหมือน
ใช่ ใช่
อืม
กันเลย
อืม
เหมือนกัน
ที่เขาว่ามานะ
ครับ
เลขเก้ากับเลขหกก็ตัวเดียวกัน
เออเดียวกันตัว
เออ
อืม
เดียวกัน
เขาให้พิจารณาว่าเลขไหนมามาอย่างนี้จับไปอย่าจับมา
ครับ
ขึ้นลงอย่างนี้แต้มหนึ่งเออ
ครับ
อืมครับ
เขาไม่ตรงเลยนะ
ครับ
ทุกงวดเลยแหละ
ถ้า
ถ้าได้คนเล่นเป็นนะ
ถ้าผมจะ
ครับใช่
เชิญนิมนต์จารย์มาผมก็ต้องลงทุนเยอะไง
เหมือน
อืม
พันห้าหกร้อย
เหมือนพี่คนนั้นที่ว่าลมอาจารย์
ผมวิ่งโอ้
นี่เข้ามาปูให้หกห้าหนึ่ง
นั่นแหละ แล้วพอผมทุนได้ทุนมา สองครั้งแล้ว
อืม
มาหกห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งก็
ครับ เดี๋ยว
ถูกเขาว่าอย่างนี้
ถูก
เออ
ก็ถูก
อืม
เออถูก
แหละเขาถูกไง
ผมถูกไม่มีไม่มีใครถูก
ถูกแต่พี่จวบคนเดียวดิ
บุญเข้าบุญน้อยได้
ครับ
ได้แต่พี่จวบคนเดียว
คนเดียว ครับแต่คนอื่นเขาเห็นนี่แต่เขาไม่ซื้อ
อ่าให้พี่จวบคนเดียว อืม
ผมว่านี่แหละรถอาจารย์นะออกด้วยนะ
อืม
เออ
รถอาจารย์น่ะครับ
มาฟังไป
เก้า
ไม่มี
ยืน
สี่ไง
ใครซื้อ
ดู
ก็มาทักทักหลวงปู่
ผมก็
ทำที่ว่าปู่
ทุกครั้งเลย ก็บอกว่า
เก้าห้า
มั่นใจ
เนี่ยหลวง
เก้าสี่
มั่นใจเลข
ปู่มาแล้ว
ผมก็เอา
นั้นว่ามั่นใจตัวนี้นะ
มันมี
ใช่
รู้เลยตัวนั้นมันซื้อขึ้น
มันมีอะไรนะ
ใช่
ซื้อลงเลย
ทะเบียนที่ว่าเนาะ
แต้มเดียว แต้มเดียว
เออเตี้ยมเดียวเลย
เอองวดนั้นก็แต้มเดียว
เออ
หนึ่งสองผมอะไรหกหนึ่งผมเลยหนึ่งสองเอ้ยหกสอง
อืม
แต่คนอื่นไม่รู้หรอกเข้าใกล้ๆอะเพราะว่า
รถเครื่องหก ใช่
อ๋อครับ
ส่วนมากจะมีพี่น้องญาติกันเองห่างๆก็ถูกเล็กๆน้อยๆมันไม่เยอะหรอก
ครับ ครับ
อืม
ยี่สิบสามสิบ
ถูกกันนิดหน่อย
ถ้าอย่างมากก็ห้าสิบบาทอย่างเงี้ยแค่
อืม
แต่ชาวบ้าน
นั้นแหละพอ
แต่
แถวนี้ยังไม่รู้ว่ามีห้องทำอยู่นี่นะ
หนุนจุนเจือไปเรื่อยๆนะ คือไม่ถึงว่าจะเยอะเป็นร้อยสอง
อ๋อ
แต่
ร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ย
แต่น้องชาย
อืม
อย่างมากก็สิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นแหละบ้านนอกเราอ่ะ
ช่วง น้องชาย น้อง
อืม
น้องชายช่วงเขา
มันจะมีผัดงวดถูกงวด
อืม
แล้วบางทีมันก็งวดสองงวดติดต่อเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ก็
อืม
ทิ้ง
มันเยอะ
ทิ้งช่วงหนึ่งไปออกงวดหนึ่งงวดที่แล้วน้องชายโดน
นะ
งวดนี้ผมโดน
อืม
สลับเปลี่ยน
อืม
ตอนตอนเขาจะจะได้เขาจะตั้งสมาธิในห้อง
อืม
อืม
เขาเขาจะไม่เอาจอมปลวกเขาตั้ง
อืม
ก็ให้แม่นเหมือนกัน
สมาธิพอเขาได้ปั๊บเขาจะเขียนเขียนให้เลยอ่ะเล็กนี้เล็กนู้นนะให้ไปซื้อ
อืม
อืม
เนี่ยแต่เขาซื้อไม่ได้ถ้าผมซื้อให้
อืม
ครับนั่นแหละคือเขาเป็นอาจารย์
อืม อันนี้น้องชายใช่ไหม
ก็น้องชายน้องชาย
ชายฝาแฝดก็เป็น
อ่า
ครับ
ฝาแฝดกัน
ฝาแฝด เขาก็ซื้องวดที่ผ่านมาซื้อลอตเตอรี่ผิดไปสองตัว
กัน
อืม
ครับ
อืม
สองตัวก็เสียได้อยู่
อ่ะ
ยายเกือบถูก
แต่ก็ซื้อไม่ได้ไง
งั้นก็
สามตัว
ขอบคุณพี่
เก้าเ
ครับ
จวบนะครับ
ก้าหกแปด
ครับครับ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่จวบขอบคุณพี่
ครับครับครับ อ่ะครับผมครับ
จ้า
ที่พาผมมาแล้วก็ขอบคุณเจ้าของบ้านนะ
เป็นครับ ครับผม
จ้าจ้า
ครับขอบคุณเจ้าของบ้าน
ครับผม
ไม่เป็นไร
เจ้าของสถานที่ที่พาให้เราดูนะครับ
เป็นแนวทางครับ
ขอบคุณมากมากๆครับ
คุณคุณยายเจ็ดศูนย์
ขอบคุณคุณยายเจ็ดศูนย์ด้วยนะครับ
จ้า
ขอบคุณที่
แต่มันได้ก็มันออก
เอาอะไรให้ตากินเมื่อกี้เอาอะไรให้ตากิน
เอายาให้ตา
เอายาอะไร
ยาให้ตา
ให้ยาให้ตา
ยาอะ
ไม่เอาไหม
ยา อาตาไปไปเอาแผล
เป็น
อ
นี่เป็นแผลเป็นืแผลข้าง
แผล
มยาเป็นแผล
หลังเป็นฝี
เป็นฝี
เป็นสีที่หลังบอกที่
เป็นฝีข้างหลังเขาไป
อืม
คอ
ผ่าฝีออกมา
ครับ
ข้างหลังนู่น
อืม โอ้ยาย
ก็เลยกินยา
ยายก็เลยหยิบยาให้ตานะครับดูแลตาอย่างดีแล้ว
ยายดูแลตาดีเนาะ
อืม
ครับอ่ะขอบคุณครอบครัวของคุณพี่ทุก ๆ คนมากครับขอบคุณมาก
ครับผมครับ
จ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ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 
จ้าโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณ
สาธุสาธุ